สำหรับ อีตัวนี้อีตัวที่แบบคนกินเยอะเราเห็นคนซื้อเยอะทุกคน คือเขาอะทางร้านนะเขียนว่า ผงรากบัวแป้งรากบัวอาหารเช้ามีคุณค่าทางโภชนาการนะคะ แล้วก็เขียนว่าในกล่องเนี้ยกระปุกเนี้ย มีส่วนผสมของธัญพืชนะคะก็คือมีแป้งรากบัวเนาะมีเชอร์รี่แดงมีซันจามีเม็ดฟักทองมีแอลมอนด์มีงาดำมีเม็ดเซียมีแครนเบอร์รี่แล้วก็มีหอมหมื่นลี้ค่ะทุกคนสำหรับกระปุกนี้นะแบบโอ้ยสรรพคุณเยอะเนาะมีอะไรอยู่ในข้างในนี้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็กระปุกที่เราซื้อมาก็คือ500กรัมนะทุกคน ส่วนกระปุกนี้นะคะทุกคนทางร้านเขาเขียนว่า ผงรากบัวถั่วออสมันตัสสารอาหารทดแทนนะคะมีคุณค่าทางโภชนาการเหมือนกันเนาะ แล้วก็ในกระปุกนี้นะคะก็จะมีส่วนประกอบของแป้งรากบัวมีลูกเกดมีอินทผลัมแล้วก็มีงาดำค่ะก็ไม่เหมือนกันนะทุกคนแตกต่างกันเนาะ